สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์อาสำหรับประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับฟุตบอลวันนี้น่าสนใจมากๆครับมีบอลเตะหลายคู่เลยนะครับยิ่งมีทางเลือกบอลเยอะๆแบบนี้อาจารย์อาแตกบ่อยมากๆนะครับผมวันนี้วันพฤหัสบดีครับมีคิวของฟุตบอลยูโรป้าลีกและก็ฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ครับนะครับเดี๋ยวเราไปลงลึกวันนี้ทั้งลิเวอร์พูลทั้งห้างค้ายาไบเยอร์นะครับแล้วก็ทางฝั่งของมุ่มหาการฟิออเรนติน่าวันนี้สามคู่คัดมาแบบเน้นๆเลยนะครับผมสามคู่นี้ต้องบอกว่าเอาแตกทุกคู่นะครับค่อนข้างมั่นใจมากๆเราไปเริ่มเข้าสู่คู่ที่หนึ่งแบบพร้อมกันครับนะครับสำหรับวันนี้คู่แรกของเรานะครับขอทุกท่านพาทุกท่านเลยนะครับไปที่เช็คครับนะครับเป็นสนามจานารารีนะครับเป็นสปาร์ตาปรากครับนะครับยักษ์ใหญ่จากสาธารณรัฐเช็กนะครับวันนี้เปิดสนามพบกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับของเจอร์เก้นคล็อปนะครับยักษ์ใหญ่จากอังกฤษครับนะครับซึ่งแน่นอนครับนะครับถ้าเรามองเรื่องของศาสตร์นะครับชื่อชั้นเกรดบอลนะครับผมหรือแม้กระทั่งศักยภาพจริงๆนะครับปรากก็สู้ค่อนข้างยากมากๆครับนะครับผมแต่วันนี้สภาพความพร้อมมีส่วนปัจจัยแน่นอนที่ทำให้ลิเวอร์พูลวันนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเกมที่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าบอลจากเช็คนะครับอาจารย์พูดทุกครั้งว่าบอลจากเช็คเล่นในบ้านนะครับจันนารารีนะครับผมวันนี้เล่นในบ้านเช็คด้วยค่อนข้างยากอยู่แล้วครับอ่ะเราไปดูเรื่องของทางฝั่งราคาก่อนนะครับสำหรับวันนี้ราคาที่เปิดมาลิเวอร์พูลแบกแค่ราคาครึ่งลูกนะครับผมก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าลิเวอร์พูลเขามีผู้เล่นบาดเจ็บค้างสต็อกมาค่อนข้างแบบนะหลายคนมากๆแล้วก็เป็นตัวหลักหลายคนเลยนะครับอย่าลืมว่าอีกประมาณสามวันข้างหน้าลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์นะครับทำศึกเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งต้องยอมรับตามตรงว่าหลังจากนี้ลิเวอร์พูลงานค่อนข้างหนักแล้วอย่าลืมว่าต้องไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับวันนี้ราคาเปิดมาไม่ได้แรงมากเลยครับนะครับผมก็นะครึ่งลูกจ่ายน้ำขาวนะครับส่วนราคาสูงต่ำเปิดมา สองจุดเจ็ดห้า ถ้าเรามองเรื่องของราคาไปมองสูงต่ำก็ต้องยอมรับตามตรงว่าราคาสูงต่ำวันนี้เปิดมาเหมือนจะเจ้าบ้านจะทำประตูใส่ลิเวอร์พูลได้เลยนะครับก็ไม่แปลกครับนะครับเดี๋ยวจะให้ดูผลงานและก็สถิติของลิเวอร์พูลในการเล่นฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกเป็นหลักเลยครับนะครับไปดูเรื่องของเจ้าบ้านก่อนครับนะครับวันนี้ต้องให้เกียรติเจ้าบ้านนะครับผมวันนี้สปาร์ตาปรากครับ นะครับปรากภายใต้การคุมทีมของแบรนด์พริสกี้นะครับวันนี้นะครับถ้าเรามองในเรื่องของสภาพนะครับล่าสุดที่ปรากลงเล่นเขาไปทำศึกปรากนะไปเจอกับสลาเวียปรากนะครับผมแล้วก็เกมนั้นนะครับจบไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งนะครับปรากเกมนั้นก็เล่นในบ้านนะครับแล้วก็ไปโดนใบแดงด้วยนะครับผลงานของปรากถ้าเรามองลงลึกไปในรายการของยูโรปาลีก ปรากอะต้องมาเตะรอบ สามสิบสอง ทีมก่อนนะครับเพราะว่าเขาเข้าสู่เป็นที่สองนะครับผมเพราะฉะนั้นรอบ สามสอง ในการที่เขาผ่านมาได้ผ่านใครมาผ่านทีมอย่างกาลาตาซารายนะซึ่งถ้ามองกันแบบภาพรวมโดยตรงนะครับผมกาลาดูมีเกรดบอลที่สูงกว่านะครับเกมแรกนะครับปรากไปแพ้กับกาลาก่อน สามสอง เกมนั้นเราไปสกอร์สูงด้วยนะครับผมส่วนเกมที่สองครับเห็นไหมอาจารย์พูดทุกครั้งว่าถ้าทีมจากเช็กเล่นในบ้านนะครับผมเขากลับมาชนะกาลาแบบถล่มทลาย สี่ ประตูต่อหนึ่งแล้วเกมนั้นต้องบอกว่ากาลาโดนรัวเลยนะนะครับโดนใบแดงด้วยอันนี้เราต้องเข้าใจนะครับแต่ปลาก็ต้องบอกว่าเกมนั้นสู้ได้ดีมากๆขนาดที่ศักยภาพเป็นรองกาลานะครับผมโยกไปทางฝั่งผลงานลิเวอร์พูลนะครับผลงานต้องยอมรับภาพรวมว่าล่าสุดครับลิเวอร์พูลไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นดราม่าซ้อนดราม่าครับนะครับได้ประตูจากทางฝั่งของดาวินนูนเยสนะครับทำให้สถานการณ์ของลิเวอร์พูลตอนนี้มีลุ้นสี่แชมป์ซึ่งได้ไปแล้วหนึ่งแชมป์นะครับนั่นก็คือคาราบาวคัพในการชนะเชลซีช่วง extra time นะครับผลงานของลิเวอร์พูลต้องบอกว่าไม่ค่อยสู้ดีนะนะครับผมถ้าเกิดเป็นบอลถ้วยลิเวอร์พูลจะส่งเด็กไปคืออันเนี้ยตั้งแต่ช่วงต้นละนะครับลิเวอร์พูลถ้าเป็นบอลในรายการยูโรป้าลีกนะครับถ้ารอบแบบแรกๆเช่นรอบแบ่งกลุ่มอะลิเวอร์พูลไม่ได้ส่งผู้เล่นตัวจริงอยู่แล้วนะอันนี้เราต้องยอมรับข้อนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ยิ่งมีผู้เล่นบาดเจ็บอีกอะลิเวอร์พูลก็มีโอกาส rotation สลับนักเตะค่อนข้างเยอะวันนี้มีโอกาสเหมือนกันที่ทางฝั่งอ่ะเวอร์จิลฟานไดมีโอกาสไม่ได้ลงสนามนะครับไปดูผลงานลิเวอร์พูลนิดนึงครับ เนี่ยอาจารย์ให้ดูผลงานลิเวอร์พูลตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มลิเวอร์ไม่ต้องเตะไม่ต้องเตะรอบ สามสอง นะเพราะว่าเข้าที่หนึ่งนะนะครับผมถ้าเรามองผลงานของลิเวอร์พูลนะครับจากการเล่นสามนัดหลังสุดพวกเขาแพ้ แอล เอ เอส เคลินไป สามหนึ่ง แพ้ตูลูส สามสอง นะครับแล้วก็ขออภัยชนะ แอล เอส เค สามหนึ่ง นะครับแพ้ตูลูส สามสอง แล้วล่าสุดแพ้ทีมจากเบลเยียมนะครับยูนิยงซังกิรุตนะครับผมสองประตูต่อหนึ่งลิเวอร์พูลครับนะครับผมต้องยอมรับว่าชุดเด็กอ่ะโดนยิงประตูบ่อยมากๆนะครับโดนยิงลวดเลยสามนัดนะครับจากการลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นมาเจอบอลที่เล่นเกมรุกในบ้านต้องบอกว่ามีความหลากหลายเป็นบอลสไตล์ที่เปิดแลกอย่างสปาร์ตาปรากเกมวันนี้อาจารย์มองว่าสนุกแน่ก็เข้าใจครับว่าทำไมราคาลิเวอร์พูลเปิดมาแค่ครึ่งเดียวเพราะว่าวันนี้อาจารย์มองโดยภาพรวมนะครับผมลิเวอร์พูลมีโอกาสจะโดนด้วย นะไปดูในเรื่องของทางฝั่งนักเตะกันนิดนึงครับ วันนี้นะครับแล้วของลิเวอร์พูลอาจารย์จัดมาประมาณนี้นะแต่ต้องรอดูว่าจริงๆแล้วจะลงประมาณไหนนะครับลิเวอร์พูลวันนี้นะครับผมวันนี้ต้องยอมต้องต้องรอดูว่าเวอร์จิลฟานไดจะได้ลงหรือเปล่าแต่ก็มีโอกาสไม่ได้ลงนะนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมอาจารย์ย้ำทุกครั้งว่าลิเวอร์พูลต้องเตะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผู้รักษาประตูก็เป็นเคเลเฮอร์นักเตะบาดเจ็บก็หน้าเดิมเลยนะครับนักเตะอย่างอลิซงเบเกอร์เตนอาร์โนเจลมาติฟสเตฟานไบเจติดแรนกัฟเฟนแบกเดียโก้คันตาล่าโมเมดซาร่านะครับวัตซาร่าเช็คฟิตนะมีโอกาสซาร่าอาจจะได้ลงเป็นตัวสำรองเดี๋ยวต้องลุ้นเดียโก้โจต้าไม่ได้ลงแน่เคอร์ติสโจนก็ไม่ได้ลงวันนี้ทางขวาเป็นเฮฟวี่เอเรียสหน้าเป้าเป็นโกดี้กักโปนะครับทางซ้ายเป็นเด็กอย่างคูมัสนะครับผมก็ลิเวอร์พูลน่าจะมาแบบนี้คือ สำหรับทางฝั่งของปลั๊กนะครับผมวันนี้ขาดตัวสำรองหมดเลยไม่จะเป็นพวกดาวิดพาเวลกาจาคอบพีเซกนะครับอันเดรสไวแฮม คืออย่างนี้ครับนะครับการเข้าสู่รอบนี้การที่ปลั๊กผ่านทีมยักษ์ใหญ่อยากจากตุรกีอย่างกาลาตาซารายมาได้คือมันไม่ใช่เรื่องที่แบบบังเอิญแน่นอนนะครับผมปลั๊กเขามีความตั้งใจที่จะเล่นถ้วยนี้แบบเต็มที่กับลิเวอร์พูลเขาต้องยอมรับตามตัวว่าเกรดบอลเขาสูงกว่านะครับศักยภาพเขามีมากกว่าแต่วันนี้สภาพทีมไม่พร้อมนะครับปลั๊กวันนี้การเล่นในบ้านพวกเขารู้ดีอยู่แล้วว่าการไปเยือนแอนฟิลด์นะครับวันนี้พวกเขาคืออยากจะกุมความได้เปรียบด้วยการชนะไว้ก่อนเกมมันจะเปิดแน่นอนแล้วด้วยสไตล์ของปลั๊กครับถ้าเรามองในเรื่องของทางฝั่งผลงานในรอบแบ่งกลุ่มปลั๊กไม่ธรรมดานะนะครับไม่ธรรมดาเลยเพราะเล่นรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะดินาโมซาเก็บ สี่หนึ่ง ดินาโมซาเก็บบอลจากโครเอเชียแข็งแกร่งมากนะครับชนะอาริสลิมาซอซึ่งฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าโหดสุดๆนะครับเสมอกลาสโกเรนเจอร์ชนะแล้วเบติสได้ด้วยบอลในบ้านนะครับปลั๊กต้องบอกตามตรงว่าค่อนข้างแข็งแกร่งแต่อาจารย์ก็กล้านะครับไม่กล้าไปปลั๊กอยู่ดีเพราะลิเวอร์พูลนะครับต้องยอมรับว่าชุดเด็กเขาก็มีมาตรฐานค่อนข้างสูงเกมนี้ไปสกอร์สูงง่ายที่สุดครับเพราะราคาที่เปิดมาคือปลั๊กวันนี้ชวนทะเลาะแน่นอนเพราะเขาต้องการกุมความได้เปรียบส่วนลิเวอร์พูลนะครับวันนี้มีโอกาสส่งซาร่าเป็นตัวสำรองแล้วกลับมาพลิกเกมได้ลิเวอร์พูลเกมในฐานะทีมเยือนโดนบ่อยเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่หนึ่งครับนะครับผมขออนุญาตเลือกทางฝั่งสกอร์สูงครับง่ายที่สุดเลยมองว่าปลั๊กอย่างที่อาจารย์บอกครับเกมนี้พวกเขาอยากชนะอยู่แล้วเปิดเกมแรกนะครับผมส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับแน่นอนบอลสไตล์ในฐานะการเล่นฟุตบอลในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็เสียประตูค่อนข้างเยอะในทุกนัดเลยในรอบแบ่งกลุ่มเนาะนะครับมาสู่รอบนี้ลิเวอร์พูลก็ส่งสำรองนะครับมีโอกาสพักฟานไดเกมรับอาจจะโดนได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่หนึ่งสกอร์สูงในราคา สองจุดเจ็ดห้า นะครับต้องทำความเข้าใจว่า ดี เอ็น เอ ในการเล่นของปรากเขาเป็นบอลแบบนี้อยู่แล้วนะนะครับบอลจากเช็คเล่นในบ้านคือชวนทะเลาะนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสโดนด้วยสูงเล่นง่ายสุดครับหน้าบอลต้องบอกว่าปรากมีโอกาสทำประตูได้เพราะฉะนั้นถ้าไปลิเวอร์พูลก็ต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับโอเคไปต่อคู่ที่สองครับ คู่ที่สองขออนุญาตไปที่สนามของฟุตบอลนะครับอย่างทางฝั่งของโทฟิกบารามอฟริพับลิกสเตเดียมอ่ะทีมนี้ก็คือทีมคาราบักนะครับผมยักษ์ใหญ่จากอาเซอร์ไบจันนะครับผมก็ต้องบอกว่าถือถ้าคิดถึงทีมจากอาเซอร์ไบจันน่ะโหคิดทีมอื่นไม่ออกแล้วนะยกเว้นคาราบักคือค่อนข้างผูกขาดอะคาราบักนะครับผูกขาดจริงๆนะครับสำหรับทางฝั่งคาราบักคือเจอใครก็แบบยิงเขาแบบโหเละเทะไส้แตกตลอดนะครับสำหรับทางฝั่งของคาราบักนะครับไม่ว่าจะล่าสุดเจอเนฟชิบาคูก็กดไป สี่หนึ่ง นะครับเจอ เอฟ เค กาบาร่าก็กดไป สี่ศูนย์ นะครับผมคือเขาคือเบอร์หนึ่งโดยแท้จริงโดยที่คู่แข่งอันดับสองแทบจะห่างกับคาราบักค่อนข้างเยอะจริงๆการเปิดห้างเกิดเปิดเกมวันนี้เปิดบ้านเจอกับห้างค้ายาไบเออร์เหมือนเป็นการ rematch นะเพราะว่าอะไรครับจานเพราะคู่นี้จริงๆแล้วอยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะนะครับแล้วต้องมาเจอกันในรอบตัดเชือกนะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าคาราบักไปเตะรอบ สามสอง นะพอกลับมาก็สามารถเจอกันได้นะครับในการจับฉลากนะครับผมก็ต้องบอกว่าโอ้โหคาราบักนะครับผมเรื่องของ mentality อาจารย์ยกนิ้วให้เลยครับนะโห mentality พวกเขาดีมากล่าสุดเจอทางฝั่งเลเวอร์คาราบักเล่นในบ้านแพ้เลเวอร์ก็จริงนะแต่เกมนั้นน่ะนะครับผมคือสู้ได้ดีมากๆแพ้ หนึ่งศูนย์ แล้วเลเวอร์ได้ประตูจากไหนได้ประตูจากจุดโทษในการเช็ค วี อาร์ ในนาที เก้าสิบ บวกหนึ่งนะคือต้องยอมรับว่าเกมนั้นนะครับทางฝั่งของโบนิเฟสยิงจุดโทษเข้าไปกลายเป็นคาราบักนะครับชนะ หนึ่งศูนย์ อันนั้นคือรอบแบ่งกลุ่มนะแต่วันนี้ก็จะเตะสองนัดเป็นรอบตัดเชือกครั้งแรกเตะบ้านของคาราบักก่อนส่วนเลกสองไปเตะบ้านที่ที่เยอรมันนะครับที่ห้างค้ายาไบเออร์ที่เบอารีนาคืออย่างนี้ครับนะครับผมคือล่าสุดที่คาราบักสร้างความประทับใจให้กับอาจารย์มากๆก็คือการที่พวกเขาผ่านทีมอย่าง เอฟ ซี บราก้ามาได้เกมนั้นต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเดือดนะใช้คำว่าเดือดมากนะครับเพราะเกมนั้นนะคือเกมเล็กแรกถ้าจำกันได้นะครับทางฝั่งคาราบักนะครับผมก็คือชนะมาก่อนชนะมาก่อนนะครับผมสำหรับในการเจอบราก้าเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนิดหนึ่งนะครับเกมนั้นคาราบักชนะมาก่อนนะนะครับแต่แต่แต่ด้วยความที่อ่านะครับเกมนั้นชนะมา สี่สอง เกมนั้นจนานั่งดูสดด้วยคือเกมเดือดคาราบักคือทำให้จนารู้ว่า mentality ของนักเตะคือสุดยอดคือคุณต้องยอมรับว่าคาราบักบอลจากเซอร์ไบจันนะนะครับไปเทียบกับบอลจากโปรตุเกสอย่างบราก้ามันไม่ได้อยู่แล้วนะยังไงเกรดบอลบราก้าก็สูงกว่ามีโอกาสชนะมากกว่าแต่เกมแรกครับคาราบักชนะมาเลย สี่สอง เกมที่สองจุดเปลี่ยนคือโดนใบแดงนะครับผมแล้วก็กลายเป็นบราก้ายิงในครึ่งหลังสองลูกกลายเป็นจบเท่ากับจบ สี่สี่ ถูกไหมนะครับแล้วช่วงต่อเวลานะครับโคตรเซอร์ไพรส์ครับกลายเป็นคาราบักโดนใบแดงแต่สามารถทำประตูได้สองลูกนะนะครับคือรู้รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้การโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งครึ่งแรกนะครับมันเป็นเรื่องยากและคู่แข่งก็นำก่อน สองศูนย์ นะแต่เรื่องของ mentality เรื่องของความสู้นะครับในสนามคือกระหึ่มมากๆเพราะฉะนั้นเกมนี้โอเคนะครับถ้าเรามองโดยภาพรวมห้างค้ายาไบเออร์นะครับผมดูดีกว่าทั้งต้นทั้งดอกครับนะครับผมเรื่องของศักยภาพเรื่องของเกรดบอลแต่คุณอย่าลืมว่านะครับผมคือวันนี้มันเป็นบ้านของคาราบักแล้วอย่าลืมมันเป็นบอลสองนัดวันนี้เลเวอร์แบกแรงมากอาจารย์มองราคานี่คือราคาที่แบบนะครับผมค่อนข้างดูถูกคาราบักเลยนะครับอย่าลืมเขาผ่านบราก้ามาได้ราคาเปิดมา หนึ่งจุดห้า จ่ายเลเวอร์เขาจ่ายน้ำล้นนะครับจ่ายน้ำล้นส่วนราคาการจ่ายของคาราบักเป็นแค่น้ำขาวคือน้ำแปดแต่ราคาสูงต่ำไปสามลูกนะนะครับผมคือเกมแรกที่พบกันมานะครับผมอาจารย์ไปดูย้อนหลังมาเลยครับว่าคาราบักเขามีเกมโต้กลับที่เกือบจะทำประตูได้หลายครั้งมากๆนะครับผมก็คือขาดแค่จุดจบอะเกมนี้นะครับอาจารย์มอคาราบักนะครับผมมีโอกาสแพ้ไม่ขาดครับ นะมีโอกาสแพ้ไม่ขาดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องของใจอ่ะสู้ดีมากนะครับผมวันนี้เลเวอร์น่าจะมาเต็มพอสมควรแต่หรือว่าเลเวอร์ก็ต้องกลับไปเตะฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะนะครับตอนนี้ยังไม่แชมป์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีโอกาสสูงวันนี้หน้าเป้าจะไม่มีคนทำประตูเกมที่แล้วก็คือทางฝั่งของวิกตอร์โบนิเฟสจะใช้เป็นแพทริกชิกทีมชาติเช็คแทนนะครับผมแล้วก็เวียดลงเอเบตอัตรีลงปาราซิออสยิงคู่กับกรานิตชาก้าทางขวาเจเรมี่ฟิมปงซ้ายทางฝั่งอเล็กกลิวมันโดนะครับผมท่านะครับพบฮินคาปินะครับผมวันนี้ลงพร้อมลงสนามส่วนทางฝั่งหน้าเป้าของทางฝั่งคาราบักนะครับก็เป็นจุนโยกวันนี้คาราบักคือพร้อมมาก นะครับผมเลเวอร์ขาดโบนิเฟสส่วนคาราบักพร้อมมากอย่าลืมว่าเกมนี้มันบ้านของคาราบักการเข้าสู่รอบนี้เกมที่แล้วคือเลือดลากเลยครับสำหรับคาราบักนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เต็มที่นะครับมีเท่าไหร่ใส่นะครับนักเตะคือพร้อมทุ่มให้กับสนามแห่งทุ่มให้กับเกมนี้แน่นอนเพราะพวกเขาก็ไม่อยากแพ้ก่อนจะไปเยือนบ้านเลเวอร์มองว่าราคาแรงไปนะครับมองขออนุญาตมองไปทางฝั่งรองคาราบักครับ นะรองคาราบักในราคา หนึ่งจุดห้า วันนี้ต้องเจอกับห้างค้ายาไบเออร์นะครับวันนี้มองว่าคาราบักแพ้ไม่ขาดคู่ที่สองเลือกรองคาราบักครับ นะครับผมวันนี้ชนะบอกครับผมคือมันเกมแรกก็เพิ่งเจอมาเมื่อปลายปีที่แล้ววันอ่านคือเนี่ยเพิ่งเจอมาเลยในรอบแบ่งกลุ่มแล้วต้องมาเจอกันในรอบสิบหกทีมนะครับผมมองว่าคาราบักสู้เออเกรดบอลมันสู้ไม่ได้หรอกนะครับผมแต่มองว่าด้วย mentality ด้วยจิตใจของนักเตะดูจากเกมล่าสุดคือต้องบอกว่าเลเวอร์ไม่ง่ายแน่นอนนะครับแล้วช่วงหลังเลเวอร์ก็แบบคือเอาง่ายๆถ้าเราดูผลงานเลเวอร์นะไล่ตั้งแต่บอลบุนเดสลีกาเยอรมันช่วงหลังก็ดูฝืดๆไปพอสมควรนะค่อนข้างเน้นผลนะค่อนข้างเอาชัวร์เอาชนะไว้ก่อนเห็นไหมล่าสุดเจอโคโลนคือโคโลนโดนใบแดงตั้งแต่ช่วงต้นเกมครึ่งแรกเลยแต่เลเวอร์กว่าจะมาลูกสองโหรอจนรอจนนาทีเกือบแปดสิบแล้วอะเกมเจอไมค์นะครับก็ชนะไม่ขาดเกมเจอฮันเดอร์ฮามก็ชนะไม่ขาดนะครับมองว่าเกมเนี้ยคือเลเวอร์ดีกว่าจะนาพูดเลยนะครับแต่การชนะขาดนะครับผมแล้วมาชนะคาราบักในบ้านนะครับมันค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเลือกคาราบักครับรองในราคา หนึ่งจุดห้า ไปต่อคู่ที่สามครับมัคคาบี้ไฮฟาอันนี้ไม่ใช่ยูโรป้าลีกนะแต่เป็นฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะครับผมมัคคาบี้ไฮฟานะครับของซืออย่างเมสเซ่ดีโก้วันนี้เล่นในบ้านนะครับผมเจอกับทางฝั่งฟิออเรนติน่า ฟิออก็คือฟิออครับนะครับฟิออเป็นทีมที่ต้องเล่นในบ้านเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นบอลในกันโซ่ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลทางฝั่งของยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ครับนะนะครับไปดูเรื่องของทางฝั่งผลงานกันก่อนครับวันนี้ราคาเป็นต้องบอกว่าเออมีการขัดข้องนิดหน่อยวันนี้กลายเป็นเตะนะครับผมสนามกลางเฉยเลยนะครับจริงๆคนเตะบ้านของไฮฟานะนะครับผมแต่จนาไม่ได้เช็คว่าเรื่องของ reason เหตุผลมันคืออะไรนะครับแต่วันนี้เตะสนามกลางทำให้ราคาตอนแรกนะครับมันอยู่จะจะไปราคาครึ่งลูกละแต่พอกลายเป็นเตะสนามกลางราคามันก็ขยับไปในราคาครึ่งควบจ่ายน้ำแปดโอเคนะครับผมถ้าเรามองเรื่องของชื่อชั้นเกรดบอลศักยภาพนักเตะ คือต้องเกริ่นตามตรงว่านะครับผมคือมันมันเทียบกันไม่ได้หรอกนะครับผมฟิออเข้ามาจากห้าลีกหลักยุโรปเลยนะครับส่วนไฮฟาบอลจากอิสราเอลนะครับผมซึ่ง ต้องบอกแบบนี้ครับไฮฟาก็คือเก่งมากๆเหมือนกันนะครับในอิสราเอลคือมีความแข็งแกร่งก็คือการเล่นในบ้านนะครับเพราะพวกเขาการเล่นในบ้านอ่ะสิบเก้านัดหลังสุดนะครับไม่ชนะใครอันนี้นับตั้งแต่บอลยูฟ่าที่เขาตกมาเลยนะไฮฟาตกมาจากยูฟ่าเลยนะแต่ไม่ใช่รอบแบ่งกลุ่มมันเป็นก่อนรอบแบ่งกลุ่มนะครับมัคคาบี้ไฮฟาเจอกับทางฝั่งของฟิออฟิออแบบเหมือนเดิมเลยจะให้ดูเรื่องของผลงานนะเอาง่ายๆเจอลาปิดก็แพ้ทั้งทั้งที่ตัวเองต่อในราคาครึ่งควบเจอลาซิ่งเก้งนะครับก็จบ สองสอง นะครับเจอทางฝั่งของคูคาลิกกี้สตานคอมนะครับตัวเองต่อในราคาลูกครึ่งควบสองก็ยิงได้แค่ลูกเดียวเจอเฟเรนวานลอซี่นะครับผมก็นะครับผมจบ หนึ่งหนึ่ง นะคือแย่มากๆครับฟิออเป็นบอลที่ต้องบอกตามตรงว่าเล่นทีมเยือนกับเล่นเจ้าบ้านคือแบบสุดๆเลยพอเล่นในบ้านเห็นไหมชนะลาซิโอชนะโฟรซิโนเน่แพ้อินเตอร์แค่ลูกเดียวนะครับชนะโตริโนชนะเวโรนาคืออย่างที่บอกครับคือฟิออนะครับอาจารย์มองว่าเขาน่าจะโฟกัสไปที่เกมที่สองมากกว่าเกมนี้ต้องไปเยือนอิสราเอลที่มัคคาบี้ไฮฟาอาจารย์มองว่าเล่นสกอร์ต่ำน่าจะง่ายที่สุดผลงานฟิออล่าสุดเสมอโตริโน่ ศูนย์ศูนย์ นะครับทั้งทั้งที่โตริโน่โดนใบแดงนะแต่ฟิออก็ไม่สามารถชนะได้เห็นไหมผลงานทีมเยือนของฟิออล่าสุดคือมันช่วงหลังมันแย่มากๆนะครับอาจารย์มองว่าต่อให้เกรดบอลสูงกว่านะครับชื่อชั้นนักเตะดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นพวกนักเตะตัวหลักๆอย่างทางฝั่งเกตาโนการโตวิลลี่นะครับโอลิเวอร์คริสเตนเซนคริสตวนคูอาเม่พวกเนี้ยนะครับแต่ผลงานทีมเยือนมันมันไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับฟิออเพราะฉะนั้นเลือกสกอร์ต่ำง่ายที่สุดครับนะครับเราก็คงไม่หวังฟิโอถ้าเกิดจะมาก็มาสักลูกนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์มองเล่นต่ำ สองจุดห้า เล่นง่ายที่สุดครับคู่ที่สามเลือกสกอร์ต่ำครับทางฝั่งของมัคคาบี้ไฮฟาพบกับทางฝั่งมั่วมหาการฟิออเรติโนของวิเซนโซอิตาลิโนยักษ์ใหญ่จากอิตาลีนะครับผมอ่ะสามคู่เราไปสรุปแบบพร้อมกันสามคู่นี้จัดหนักจัดเต็มนะครับเดี๋ยวจะนาจัดสเต็ปสร้างบ้านให้แบบสวยๆเลยเดี๋ยวรอในกลุ่มแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะนาขออนุญาตใช้เวลาคัดก่อนวันนี้เอาสามตัวเน้นไปก่อนนะนะครับส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวจะนาจัดสเต็ปสร้างบ้านแบบเอาแตกนะเอาแตกให้เลยนะครับเดี๋ยวรอในกลุ่มนะครับผมวันนี้จะนายังคัดมาได้แค่สามคู่ซึ่งสามคู่นี้คือคู่ที่มั่นใจที่สุดครับนะครับผมบอกเลยวันนี้มีโอกาสแตกสูงมากนะครับผมอ่ะสามคู่มีอะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันครับอ่ะอย่าลืมนะอาจารย์มีกลุ่มนิดนึงนะฮะนะครับอาจารย์มีกลุ่มด้วยใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผมมาเก๊า วี พี กลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากที่สุดนะครับผมมาในประเทศไทยนะครับตอนนี้มีทั้งหมดสิบสี่กลุ่มอาจารย์สร้างกลุ่มมาแล้วกว่าสี่ปีนะครับในกลุ่มจะลงบอลสดให้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมใครที่เหงาเหงานะครับมาตามในกลุ่มได้นะนะครับผมหรือแม้กระทั่งฟุตบอลเน้นตัว วี พี ก็แบบบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนในกลุ่มนะครับขอแค่ท่านได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มก็พอนะครับกลุ่มบอลสดคือแม่นๆเลยครับเนี่ยนับหนึ่งไปด้วยกันนะครับผมนับหนึ่งไปด้วยกันสูง ศูนย์จุดห้า นับหนึ่งไปด้วยกันนะครับในกลุ่มนะใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิมเลยก็คือแอด RB หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วทักอาจารย์ครับผมอยากเข้ากลุ่มวันนี้สามตัวจัดหนักจัดเต็มนะครับผมคู่แรกครับไปสกอร์สูงสปาร์ตาปรากปะทะกับลิเวอร์พูลหงแดงกันลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ในราคา สองจุดเจ็ดห้า ครับ มองว่าลิเวอร์พูลตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มมันเสียประตูง่ายบวกกับส่งพวกนักเตะชุดเด็กนะครับสปาร์ตาปรากต้องการกลุ่มความได้เปรียบเพราะการไปเยือนแอนฟิลด์มันเหมือนนรกทั้งเป็นนะครับมองว่าปรากสู้แน่นะครับแล้วมีประตูใส่ลิเวอร์พูลด้วยนะครับถ้ามันจะแบบเป็นผลที่แย่ที่สุดมันคือจบ หนึ่งหนึ่ง อ่ะนะครับแต่จนามั่นใจว่าปรากมีประตูด้วยเชื่อจนาสินะครับคู่ที่สองครับคาราบักพบกับห้างค้ายาไบเออร์นะครับต้องยอมรับตามตรงครับว่าคาราบักนะครับผมหมากเกรดบอลอาจจะสู้ไม่ได้แต่เรื่องของ mentality การโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าการผ่านยักษ์ใหญ่อย่างบราก้ามาได้นะครับคาราบักไม่ธรรมดาขนาดโดนใบแดงสู้ตายนะครับไปลองคาราบักในราคา หนึ่งจุดห้า ครับ คาราบักสู้ตายนะครับคู่ที่สามมัคคาบี้ไฮฟายักษ์ใหญ่จากอิสราเอลปะทะกับยักษ์ใหญ่จากอิตาลีอย่างฟิออเรนติน่าม่วงมหาการคือแน่นอนครับนะครับผมยังไงไฮฟาก็สู้ฟิออยากนะครับวันนี้เล่นสนามกลางด้วยแต่จนาก็กล่าวตั้งแต่ข้างต้นว่า ฟิออเล่นในฐานะทีมเยือนนะครับตั้งแต่รอบแรกเลยรอบแบ่งกลุ่มมาจนกระทั่งปัจจุบันนะครับก็ถือว่าผลงานติดลบมากๆนะครับฟิออจะไปเน้นในบ้านถ้าบ้านฟิออเล่นได้แต่วันนี้เล่นต่ำง่ายกว่าลุ้นง่ายสุดครับเล่นต่ำดีกว่านะต่ำในราคา สองจุดห้า ครับ นะครับวันนี้สามคู่จัดหนักจัดเต็มนะครับคู่แรกส่งลิเวอร์พูลคู่สองลองคาราบักสู้ตายคู่ที่สามนะครับไปต่ำฟิออเรนติน่าวันนี้อาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์อาจารย์ด้วยนะครับอย่าลืมนะส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิม แอท อาร์ บี หนึ่ง หนึ่ง วันนี้อาจารย์ขออนุญาตลากราบลาเท่านี้ สวัสดีครับ